ถ้าผมจะบอกคุณว่าชีวิตเราถูกครอบงำด้วยสื่อ คุณจะเชื่อไหม วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหน จะดูหนังเรื่องอะไร หรือจะไปกินอะไร ก็ต้องดูสื่อ ของที่เราเลือกซื้อก็ดูมาจากสื่อ โดยแทบไม่เคยอ่านฉลาก เพลงที่ชอบฟัง ที่จริงแล้วมันก็เป็นเพลงที่ได้ยินบ่อยๆ จากสื่อ แม้แต่จะรู้สึกว่าตัวเองดูดีไหม ก็เทียบกับภาพในสื่ออีกนั่นแหละ ที่สำคัญ สื่อที่เรียกว่าสื่อการสอน เป็นเครื่องมือของรัฐ ที่ใช้ควบคุมเรามาตั้งแต่เด็ก เพื่อบอกเราว่าอะไรผิด อะไรถูก แล้วเราก็ต้องเชื่อฟังด้วย แล้วคุณเชื่อสื่อจริง ๆ หรือเปล่า สื่อทั้งหลายก็ถูกสร้างจากคน คนเหมือนพวกเรา บางคนก็ทำเป็นอาชีพ ทำสื่อให้คนมาดูเยอะๆ เพื่อให้ได้เงินเยอะๆ บางคนก็ใช้สื่อเผยแพร่ความคิด อุดมการณ์ต่างๆ ของฝ่ายตนเอง ดังนั้น สื่ออาจมีการสร้างภาพให้ใหญ่ ไม่ว่าความจริงจะเล็ก ต้องใส่สีสันให้น่าสนใจ จนบางครั้งลืมเนื้อหาที่จะสื่อ ใช้เทคนิคสร้างภาพให้ดูสวยงามขึ้น สร้างความน่าเชื่อถือ หาพรีเซนเตอร์มาช่วยดึงดูดเพื่อเพิ่มมูลค่า หรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี อาจถึงกับต้องละเลยความจริง และบางครั้งก็ผิดพลาด เพราะรีบนำเสนอ ไม่ได้ตรวจสอบให้แน่นอน ดังนั้น เวลาที่สื่อบอกอะไรคุณ ผมฝากคุณถามสื่อ ถามตัวเองสักหน่อย อย่าง คุณลองถามสื่อที่คุณกำลังดูอยู่นี่แหละ คำถามข้อที่หนึ่ง สื่อนี้ใครทำ วี ที อาร์ ตัวนี้สร้างโดย สสย แผนงานสื่อสร้างสุขภาวะเยาวชน ดังนั้น เขาต้องเน้นให้เด็กดูแน่ ๆ ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องกะว่าให้คุณไปสอนเด็กๆต่อ ข้อที่สอง สื่อนี้ถูกนำเสนอด้วยวิธีไหน ใช้ภาพการ์ตูน ให้เนื้อหาที่ดูหนักๆ อย่างเรื่องเท่าทันสื่อ ดูเบาๆ สนุกสนาน ข้อที่สาม สื่อนี้คนจะรับรู้แบบไหนได้บ้าง เพราะอะไร ก็เพราะเป็นการ์ตูน เด็กๆ น่าจะเข้าใจได้ง่าย ผู้ใหญ่ก็น่าจะดูสนุก คนดูจะได้จำ วี ที อาร์ ตัวนี้ได้ ข้อที่สี่ สื่อนี้นำเสนออะไร และมีอะไรที่ไม่ถูกนำเสนอบ้าง ปกติ สื่อจะพยายามนำเสนอด้านดี ไม่นำเสนอด้านที่ไม่ดีของตัวเอง วี ที อาร์ ตัวนี้ก็เลยพยายามจะนำเสนอว่า สื่อมีด้านที่ไม่น่าเชื่อถืออยู่ด้วย และสุดท้าย ข้อที่ห้า สื่อนี้หวังผลอะไร ทั้งหมดก็เพื่อให้คุณฉุกคิด กลับมาตั้งคำถามให้เท่าทันสื่อ ย้ำนะครับ สื่อนี้ใครทำ สื่อนี้ถูกนำเสนอด้วยวิธีไหน สื่อนี้คนรับจะรับรู้แบบไหนได้บ้าง เพราะอะไร สื่อนี้นำเสนออะไร มีอะไรที่ไม่ถูกนำเสนอบ้าง และสื่อนี้หวังผลอะไร ถามให้ครบห้าข้อ แล้วค่อยตัดสินใจว่า สื่อที่รับอยู่นี้น่าเชื่อถือแค่ไหน บอกตัวเอง แล้วบอกคนอื่นๆด้วย ช่วยบอกต่อๆกันไป ใช้สื่อเป็นเครื่องมือบอกเลยยิ่งดี จะได้มีคนช่วยกันคิดเยอะๆ สร้างเป็นเครือข่าย เวลาบอกกลับไปที่คนทำสื่อจะได้มีพลัง เอาให้เขารู้ว่า คนรับสื่อก็มีความคิด ไม่ใช่ว่าจะทำออกมายังไงก็ได้ ต้องตั้งใจทำสื่อให้มันดีๆเรามาเปลี่ยนตัวเองจากคนรับสื่อธรรมดา มาเป็นคนที่รู้เท่าทันสื่อ ใช้สื่ออย่างเข้าใจ สร้างเครือข่ายเท่าทันสื่อ ให้เราพร้อมรับมือกับยุคข้อมูลกันนะครับ